อร่อยไหม
ทำไมมันกรอบจังอะครับ
ป้าบอกก็กูทอดไงเป็นไงล่ะถามว่าคาโคคืออะไรคืออะไร โปรดิวเซอร์คาที่
ทำไมพี่กราฟชอบกินเผือกล่ะครับ
เพราะว่าพี่มีโปรดิวเซอร์ที่ชอบเผือก เท่าไหร่ไม่รู้อะรู้แต่นี่คือของทีมงานกลับบ้านทั้งหมดเนี่ยสองร้อยบาท บาสเอาทางนี้ work ไหม <laughs> มาเป็นทีมงานให้พี่หน่อยได้ไหม
พี่ว่าพี่หมายว่าพี่กราฟควรนะ
มาอีกร้านหนึ่ง โอ้อยากทำอยากกลับมาบ้านสักอาทิตย์หนึ่ง
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะพาเดินดู อันนี้สิ่งที่น่าประทับใจอย่างหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือการโซนนิ่งอ่ะ
อือหืออือหือ
แถวเนี้ยมันเป็นการโซนนิ่งที่เก็บ ความมีเสน่ห์ เนี่ยอย่างเช่นร้านอาหารตามสั่งก็ร้านข้าวแกงนั้นก็โห เกิดมาก็เห็นแล้วอะ
กี่สิบปีแล้วอะ
โห มากกว่า ครึ่งศตวรรษเนี่ยมาร้านนี้พี่ก็กินตั้งแต่เด็ก ที่มากับพี่ปุ้ยกับอาตุยอะ บาสขออนุญาตนะครับมาแบบสดๆบาส ขนมกล้วยกับข้าวต้มมัดควรซื้อกลับกรุงเทพ
หรอ
เจ็ดสิบปีนะเฮียนะถึงไหม ห้าสิบสองปีอากูบอกบวกกับเขาไปตั้งยี่สิบกว่าปี
เมื่อไหร่เราจะมาซอกแซกร้านนี้พี่กราฟ
เดี๋ยวมาคราวหลังเดี๋ยวโทรมาขอเฮียความน่าชื่นชมอย่างหนึ่งของร้านข้าวมันไก่ชุมนุมไทยนะห้าสิบกว่าปียังคงเหมือนเดิมหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ ตุ๋นอะไรนะตุ๋น มะระกับฟักอร่อยมากไก่มะระกับฟัก
งั้นหมายตาไว้เดี๋ยว อี พีต่อไปเราจะมาทำ
ใช่ ใช่เดี๋ยวจะพามากิน
เออเออพี่กราฟครับเขารับสมัครงานด้วย
เชิญบาสเหมาะกับบาสมากเลยพนักงานล้างจาน เดี๋ยวจะพาไปร้านคาโคเฮียขอบคุณนะครับ คาโคนี่ออกไปแล้วเลี้ยวตรงตรงตรงนี้นะตรงหัวโค้งเนาะ
วันนี้เรามาซอกแซบหรือพี่กราฟมาหาเสียง
กลับบ้านเดิม กลับบ้านเกิด
<laughs> เรามาหาเสียงใช่ไหม
ถ้ามีพวงมาลัยดอกดาวเรืองคล้องนี่ครบเลยนะแล้วเดินแจกการ์ดมาจะพามากินคาโคถ้าจะไม่
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วถ้าจะไม่ผิดจะอยู่หัวโค้งนะเดี๋ยวนะ ขายไหมอะวันนี้ โอ้ยอย่าบอกนะว่าปิด นี่ไงมาแล้วเนี่ยบาส
อุ้ย
โคตรคลาสสิกสวัสดีครับมาแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวอันนี้คือร้านคาโคที่กินมาตั้งสี่สิบกว่าปีคุณหมอยังมาซื้อเลยเดี๋ยวให้คุณหมอซื้อก่อน โอ้ยจะร้องไห้เหมือนย้อนวันวาน ป้าเขาจำเราไม่ได้หรอก
เพราะพี่กราฟผ่านหลายหมอไงครับ
<laughs> ขอบคุณนะบาสบางอย่างเก็บเป็นความลับมั่งก็ดีนะยุ้ยเนาะ ในฐานะที่เป็นคนบุรีรัมย์นะเป็นคนอำเภอพุทธไทยสงฆ์ก็เลยบอกโปรดิวเซอร์กับทีมงานว่าสิ่งหนึ่งที่ควรมาซอกแซบแล้วเป็นของดีคู่เมืองบุรีรัมย์ที่ควรส่งเสริมมากนั่นก็คือคาโค
ใช่ มันเหมือนคากิไหม
เหมือนไหมล่ะมันจะเป็นขนมจีนชนิดหนึ่งนะป้าเนาะ
ซอกแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบ
ทุกครั้งที่มีโอกาสกลับจากกรุงเทพ มาพุทธไทยสงฆ์แล้วแวะบุรีรัมย์สิ่งหนึ่งที่จะซื้อติดไปเสมอนั่นก็คือคาโคร้านป้า
ปะกิ๊ก
อืม
คาโคป้ากิ๊ก ป้ากิ๊กเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่สองนะครับ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นแม่ คือยายอ่ะพี่อ่ะทันแม่ป้าป้ากิ๊กแล้วก็มาป้ากิ๊ก
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
สองรุ่นสอง generation นะครับป้ากิ๊กกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ห้าสิบปีค่ะ
ห้าสิบปีอยู่แบบนี้อ่ะตากล้องเข้ามาป้ากิ๊กทำไมเขาเรียกว่าคาโค
อ๋อมันจะกลมๆเหมือนขาหมูเห็นไหม
มันจะกลมๆเหมือนขาหมู
ค่ะ
ป้ากิ๊กกับยายอ่ะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนไหมหรือเป็นคนบุรีรัมย์เป็นคนอีสานเลย
แม่ ก็เป็นคนบุรีรัมย์แต่ว่าแม่มาอยู่กับยายที่นี่แม่คนสีคิ้ว
ได้ยายอ่ะได้ได้สูตรคาโคมาจากไหน
เกิดมาก็เห็นจะขายแล้ว
อ๋อเห็นไหมมันเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ
ค่ะ
ป้าจ๋าขออนุญาตนะ
ค่ะ
อ่ะกิน แล้วจะรู้ว่าทำไมพี่ชอบ
กินกับอะไรอ่ะ
ป้าจ๋าบะ
มันต้องหั่นเหรอ
คาโคอ่ะมันมันต้องกินกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำเชื่อมผสมถั่วป่นแต่ว่าบาสกินเปล่าๆก่อนอ่ะยุ้ยป้าครับขออนุญาตนะอ่ะยุ้ย
ได้ได้
กินยังไงอย่างเงี้ยเหรอไม่หั่นกันเหรอ
บาสเดี๋ยวฟังพี่ กินเปล่าๆก่อนมุก
เขาไม่หั่นให้เราเหรอ
อีนี่อย่าปันยัดเข้าปากเลย อร่อยไหม มุกเป็นไงมั่งสดๆแล้วนะป้าขออนุญาตได้ป้าอร่อยไหม
ทำไมมันกรอบจังอะครับ
ป้าบอกก็กูทอดไงอ่ะ
กินตามนิสัย
อ่ะ
เปลือก
อ่ะ
กราฟไปไหน
ไปหาช้อน อ่ะโปรดิวเซอร์มากินแบบยังไม่จิ้มนะ อย่าถามเยอะ <laughs> บีออกมาเป็นคำหนึ่ง อ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
มาเอาอันไหนมา ก็ได้อ่ะทีนี้กินแบบกับน้ำจิ้ม เลิศไหม
มันเข้าเนาะ อร่อยอ่ะ
ยุ้ยมา ป้ากิ๊กยังงงอยู่ ตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วว่าตั้งแต่ลูกชิ้นยืนกินดังอ่ะทำไมไม่มีใครมาถ่ายของป้าบ้าง ควรส่งเสริมมากมุกมามุก
เอออร่อยว่ะ
แจ๋วอีแจ๋วต้องสายนะเอกยกเอาหน้ากากลงอยากให้กินพี่ขอร้องเถอะแจ๋วเป็นน้องที่พี่รักมาก
มีผลกับเงินเดือนแจ๋วบอกพี่ครับบอก
อ่ะอ้าปาก อ้ากว้างๆเป็นไงล่ะถามว่าคาโคคืออะไรคืออะไร โปรดิวเซอร์คาที่ แดกคาที่
เฮ้ยมันไม่อมน้ำมัน
ไขมันจุกอกคาที่
มันไม่อมน้ำมันดูดิจริงๆนะไม่อมน้ำมันจริงๆนะ
เต่าชิม คือความอร่อยอย่างหนึ่ง ของคาโคของป้ากิ๊กก็คือบาสรู้สึกเหมือนพี่ไหมว่า สัดส่วนของแป้ง
อืม
สัดส่วนของถั่วเขียว สัดส่วนของ เผือกอ่ะ มันกำลังดีเนาะ คือ
คือ
แป้งไม่เยอะไป ถั่วไม่เยอะไปเผือกไม่เยอะไปทุกอย่างมันกลมกล่อมหมดเลยถามป้าตรงๆป้าใส่ผงชูรสไหม เห็นไหม
เหรอ แล้วไม่อร่อยอ่ะ
การที่จะทำอะไรให้มันกลมกล่อมแล้วก็คือมันมีแค่เผือกแค่ถั่ว แค่แป้ง
อีเดี๋ยวก่อนป้าบอกใส่ใจอุ้ย
ใช่ เอาเอาทีละอย่างก่อนนะ
อืม
มันหอมเผือกที่ถูกน้ำมันอ่ะเผือกทอด
อืม
แล้วมันก็มีความมันของถั่วเขียว
อืมฮึ
มันมีความกรอบของแป้งหมี่ที่ทอดข้างใน แล้วมันก็มีความร้อนระอุ ของแป้งที่นุ่มอยู่ข้างข้างอยู่ข้างใน
บัดว่ามันตอนแรกที่พี่กราฟบอกว่าให้มากินเนี่ยบัดนึกนึกถึงเป็นแป้งทอดแล้วข้างในจะเป็นแบบว่า
แข็งๆใช่ไหม
เออเป็นแป้งแป
ที่ที่ผมเค้ยเคยกินแบบถูกๆใช่ไหม
ง อ่าฮะ ไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบนี้ เออถูกกว่าและดีกว่า
ป้าครับตอนตอนตอนครับกินของป้าตอนเด็กๆครับกินชิ้นละบาท เห็นไหมดูกูเป็นโบราณวัตถุมาก <laughs>
ทำไมพี่กราฟชอบกินเผือกล่ะครับ
เพราะว่าพี่มีโปรดิวเซอร์ที่ชอบเผือก จะบอกว่าแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศนะใครที่แบบมีโอกาสมาบุรีรัมย์มาดูบอลมาแข่งรถอะไรก็ตามแต่คาโคเนี่ยเป็นหนึ่งอีก signature ที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
สิบห้าบาท และชิ้นละห้าบาทเองอะ ถูกมากอะ
พี่กินตั้งแต่ชิ้นละบาท
โอ้นานมากแล้วนะ
ถ้าไม่ได้หมอคงไม่ได้อยู่ได้แค่นี้หรอกบาส พี่รู้ว่าบาสต้องการจะสืบอะไรพี่ ป้าเตาถ่านหรือเตาแก๊สอะ เตาแก๊ส
อร่อยอะ
ป้าเริ่มไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าทีมงานซักสูตรชิบหาย กูว่ากลับไปเนี่ยตั้งตัวทำคาโคขายแข่งกับป้ากิ๊กกันหมดอ่ะ
มันกูจะเขียนว่าชาโคหลานปะกิ๊ก
ห้าสิบปีดูหลังคา ทุกอย่างยังคงสภาพเดิม อยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้นสิ่งที่ป้ากิ๊กเปลี่ยนก็คือแค่นี้แค่มีรั้วไอเนี้ยกันสมัยก่อนที่มายังไม่กันเป็นภูมิปัญญาที่ป้ากิ๊กได้จากคุณยายคาโค มันคือ ขนมที่ผสมด้วยอะไรบ้าง
ถั่วกับเผือกแล้วก็แป้ง
แป้งเนี่ยคือแป้งอะไรบ้างจ๊ะป้า
แป้งหมี่กับแป้งข้าวเจ้าค่ะ
แป้งอะไรนะ
แป้งสาลีอ่ะแป้งหมี่อ่ะ
แป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ
วันหนึ่งป้ากิ๊กต้องทำเนี่ยตัวตัวแป้งเนี่ยประมาณกี่กิโล
เสาร์อาทิตย์มันจะขายดีกว่าวันปกติก็บางทีก็เกือบจะสิบแปดถุง
อ่า โหแป้งสิบแปดถุง ถุงถุงละกี่กิโลครับ
ถุงละกิโลค่ะ
วันหนึ่งแป้งสิบแปดโล
ก็เกือบ
ถั่วเขียวประมาณกี่กิโลครับป้า
ถั่วเขียวก็ประมาณเจ็ด เจ็ดโลครึ่ง
เผือกประมาณกี่กิโล
เผือกห้าโลหกโล
โอ้เผือกเอาจากพวกเราก็ได้ครับ
อีเนี่ยหัวใหญ่มากอ่ะแรกเริ่มเดิมที สมัยคุณยายอ่ะขายชิ้นละกี่บาทตอนเริ่มต้นเลย
ขายตั้งแต่ชิ้นละ สลึง
ตอนนี้ชิ้นละ
ห้าบาท
ห้าบาท
เพิ่งมาขึ้น
เธอ คาโคห้าบาทกับความอร่อยขนาดนี้มันถูกมากห้าบาท ที่รวมกับน้ำจิ้มรวมกับอะไรด้วยอีกอันนึงนะครับที่น่าชื่นชมมากว่าห้าสิบปีที่ตั้งแต่รุ่นรุ่นยายกับรุ่นป้ากิ๊กคือใส่ถุงกระดาษแบบนี้นะไม่ได้ใส่หนังสือพิมพ์หรือว่าไม่ได้ใส่ถุงแบบพลาสติกถูกๆที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะถูกสุขลักษณะมาก
อ๋อเหรอ
ใช่ เท่าไหร่ไม่รู้อะรู้แต่นี่คือของทีมงานกลับบ้านทั้งหมดเนี่ยสองร้อยบาท
จริงเหรอ
มันหากินไม่ได้ที่ไหนแล้วป้ากิ๊กขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากที่ทำของกินให้ครับกินตั้งแต่อายุ เจ็ดแปด ขวบจนป่านนี้สี่สิบแปดแล้ว
โอ้โห
ก็ยังได้กินของกินที่แบบ มีคุณภาพนะพี่เขามาซื้อแล้วอ่ะป้าขายก่อน
ป้าครับถ้าพี่กราฟเขาลงสมัครสสเลือกเขาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้มาหาเสียงไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ
ทางภูมิปัญญาและที่สำคัญเป็นมรดกวัฒนธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์ต้องมากินคาโคของป้ากิ๊กที่ถนนสุนทรเทพจังหวัดบุรีรัมย์เปิดวันไหนถึงวันไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง ร้านอยู่เขาเรียกว่าอะไรหัวมุมเนาะ
ค่ะหัวมุม
หัวมุมถนนสุนทรเทพ
หน้าโรงหนังเก่า
ตรงข้ามกับโรงน้ำแข็งอ่ะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากชิมคาโค ขนมที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเชื้อสายจีนขนมที่เป็นมรดกตกทอด มรดกทางวิชาชีพ
ค่ะ
มรดกทางฝีมือมรดกทางภูมิปัญญาและที่สำคัญเป็นมรดกวัฒนธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์ต้องมากินคาโคของป้ากิ๊กที่ถนนสุนทรเทพจังหวัดบุรีรัมย์เปิดวันไหนถึงวันไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ขายทุกวันแหละค่ะปกติถ้าเว้นแต่ว่ามีธุระเราก็หยุดขายก็ตั้งแต่ เก้าโมง
อ่า
จน มันมันไม่แน่ว่าหมดตอนไหนอาจจะบ่ายสามบ่ายสี่โมงไม่เกินสี่โมงเย็นค่ะ
ใครที่มาอยากมามาไม่ถูกโทรเลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นแช่ให้นานๆคาโคเนี่ย ทอดแบบนี้ เอากลับไปกินที่บ้านคุณได้เพียงแต่เวฟนิดนึงนะป้าเนาะหรือทอดนิดนึงมันก็จะเซ็ตตัวแล้วก็อยู่ตัวเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับพบกับซอกแซบได้นะครับทุกวันศุกร์จำง่ายๆศุกร์ซอกแซบนะครับรับรองว่าเพจของเราจะซอกแซบสรรหามากินตามนิสัยของโปรดิวเซอร์ตามนิสัยของพิธีกรแน่นอนรับรองว่าไม่ซ้ำกับเพจอื่นวันนี้ลาไปแล้วครับจากจังหวัดบุรีรัมย์กับคาโคของป้ากิ๊กที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ซอกแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบ